เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล สุดท้ายนี้จึงขอกำชับ กับประชาชน และขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์ที่ได้ให้การสนับสนุนสถานที่ตลอดถึงสิ่งจำเป็นอื่นๆในของตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการณ บัดนี้
ทำความเคารพประธานในพิธี
เป็นรูปขบวนที่สวยงามนะครับและดูเข้มแข็ง นะครับสมุทรปราการ นะครับที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะครับได้เกิด สำหรับตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรนะครับทหารเรือ นะครับจากกองพัน102 รอ กองพัน21 รอนะครับสำโรงเหนือสำโรงใต้บางปูพระประแดง บาง นะครับในการร่วมกันป้องกันอาชญากรรมและลดอุบัติเหตุทางถนน ครับเรายังได้รับความร่วมมือนะครับจากมูลนิธิต่างๆในเขตเมืองสมุทรปราการ นะครับมาช่วยใน